อย่าลืมการบ้าน ให้นักเรียนไปวาดรูปอาชีพในฝัน ว่าโตขึ้นเราอยากเป็นอะไร
สวัสดีค่ะ น้องซื้อเด็กหญิงนันทิพรชนมาน้อย เพื่อนๆอย่าเรียกว่ากะทิ น้องรู้จักที่นี้มาตั้งแต่เกิด คนที่นี้ใจดีมากค่ะ แม่เคยเล่าให้น้องฟังว่า ชุมพรเป็นประตูสู่ภาคใต้ แม่บอกว่า ใครอย่าไปทางใต้อะ ต้องผ่านบ้านเราทางนั้นแหละ ผ่านไปดูที่ช่วยช่วย น้องก็ว่า บ้านเราก็ช่วยนะ มีทะเล มีทรายด้วย ทีนี้ชอบมีคนที่อื่นมาเที่ยว มาถ่ายรูป เขาบอกว่าบ้านเรานี่นะ หาดทรายเรามาก ยาวกว่าที่อื่นอีก น้องก็เพิ่งรู้นี่แหละ ว่าที่บ้านน้องนี่นะ มีหาดทราย ยาวยาว ที่นี่มีฝรั่งด้วย แม่บอกว่า ที่ไหนที่มีฝรั่งนี่นะ แสดงว่าที่นั้นสวย ยังบอกว่า ในทะเลอะ ที่บ้านเราชุมพรเนี้ยมีดอกไม้ มีปลาตัวใหญ่กว่าน้องอีก ใหญ่กว่าแม่ด้วย พี่พี่พี่กำลังทำอะไรอยู่คะ
พี่กำลังขี่บินนี่น้อยหนูเห็นไหมหนูหนูหนูมีกลองอยู่บนนู้นกัน
โอ้
อยากเห็นไหมแล้วนี่อ่ะเหล่ไม้ช่วยไหมนี่
พี่เขาบอกว่าท้ายข้างบนน่ะจะเห็นเหมือนนกที่บินอยู่ น้องก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ อยากให้ห้องช่วยช่วยอย่างนี้อยู่คู่กันบ้านน้องไปนานๆ แม่บอกว่าทำได้นะ แต่ทุกคนต้องช่วยกันรักษา ช่วยกันดูแล ไม่เห็นแก่ตัว ทิ้งขยะในถังขยะด้วย น้องอยากให้คนอื่น เห็นสิ่งที่น้องมองเห็นมั้ง เห็นว่า ชุมพรเนี้ย ช่วยขนาดไหน อ๋อเรารู้แล้วว่าโตขึ้นน้องอยากเป็นอะไร เย้